ถ้ายิงโดนให้ด่าไอ้แว่นเลยครับทุกคนมันไม่มีทางยิงผมโดน ไอ้หมอนี่คนเดิมคนเดิม มึงชักอะไรตอนนี้เป็นอะไรไม่ใช่ฮัลโหล stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม สวัสดีครับผมอยู่กับผมใจร้าวเช่นเคยนะครับผมสวัสดีครับโยวันนี้เรามาเล่นเกมใหม่นะครับทุกคน Delta Force เกมส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสี่ เพิ่งเปิดวันนี้สดสดร้อนร้อนๆอันนี้เป็นเกมของค่าย Garena นะครับทุกคนค่ายที่เราคุ้นเคยนะครับค่ายเดียวกับ อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับผมตอนนี้มันเล่นในคอมนะครับผมนะในอนาคตจะเล่นในมือถือได้นะครับทุกคนนะตอนนี้เล่นในคอมก่อนนะแต่ทุกคนไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเล่นในคอมแล้วสามารถเล่นในมือถือได้ด้วย ไอ ดี เดียวกันนะครับทุกคนแต่มันต้องเป็น Garena Delta Force นะครับผมนะไม่ใช่ Delta Force ธรรมดานะต้องเป็น Garena Delta Force โอเคไหมเดี๋ยวงงกันเล่นยากไหมไม่ได้ยากนะไม่ได้ยากแต่มันจะมีโหมดที่แบบยากอยู่เหมือนกันนะผมมันจะมีสองโหมดแล้วทุกคนมันจะมี Warfare กับ Operation นะผมรู้สึก Warfare เนี่ยจะเป็นแบบประมาณสามสิบกว่าคนปะทะสามสิบกว่าคนยิงกันสองฝั่งแบบฝั่งหนึ่งยึดฐานอีกฝั่งหนึ่งกันไม่ให้ยึดฐานส่วน Operation อันเนี้ยอันนี้โหดนะผมอันนี้จะเป็นประมาณว่าถ้าคุณมีของแล้วถ้าของหล่นเนี่ยเสร็จเลยนะอันนี้โดนยิงของของหล่นนี่คือเสร็จเลยนะผมเล่นในมือถือได้นะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะเพราะฉะนั้นกดดาวน์โหลดในเวอร์ชันคอมไว้ก่อนสมัครไว้ก่อนได้ทุกคนเพราะว่าสมัครตอนนี้ได้ของด้วยนะทุกคนโหลดมาเล่นกันผมอยากให้คนไทยเล่นกันเยอะนะครับทุกคนสำหรับ Garena Delta Force นะอันนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนว่าเป็นของ Garena แต่ทุกคนอาจจะเอ้ยเป็นของ Garena ไม่เกมนี้ไม่มี Pay to Win ปรบมือสิครับปรบมือสิครับทุกคนเกมนี้ไม่มี Pay to Win นะครับมีแต่เติมตังค์เพื่อซื้อ skin นะผมแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะผมอันนี้จะเป็นตัวระเบิดนะดีวูฟแล้วก็มี Stinger เป็นแบบตัวม่านควันแล้วก็แบบรักษาได้อะไรเงี้ยผมแล้วก็มียานย้ำอีกรอบไม่มีการเติมเพื่อเก่งกว่าไม่มีนะผมพร้อมหรือยังครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าไอ้น้อง เฮ้ยเจอละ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 ผมเล่นตัวนี้นะผมจะใช้ skin ปืน เราอ๋อเราเราเราเป็นฝ่ายบุกแล้วทุกคนบุกไปยึดนะครับเฮ้ยไปทางเรือไอ้เหี้ยไปทางเรือว่ะเราไปทางเรือว่ะโคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว เชี่ย โคตรเท่ ไปเลยไปเลยไปเลยทหารวอหนึ่งวอสองวอหนึ่งวอสองสามเราเปลี่ยน let's go ดูดิทุกคนภาพไม่ยังเวอร์ภาพสวยปะภาพสวยปะไม่เวอร์จัดเวอร์จัดอันนี้เราต้องบุกบุกไปทุกคนบุกแล้วก็ยึดทีละเมืองทีละเมืองทีละเมืองให้หมดครับโหมดนี้ค่อนข้างนานนะเล่นได้แบบยาวๆเลยผมนี่คือ sniper หรือเปล่าไง โอ้โหโอ้โหโคตรดีดปืนบ้าเลยวะเนี่ย คุณปืนดีดจัดเปลี่ยนปืนครับได้บอลครับได้บอลครับขออนุญาตเปลี่ยนปืนครับท่านได้บอลโอ้โหดีดขนาดนี้ โอ้โหเหี้ยแม่งสั่นสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยมึง เฮ้ยผมคุมปืนไม่อยู่ทุกคนมันสั่นเกินอ้าว กูเปลี่ยนตัวดีกว่านี่นี่อันนี้อันนี้โดนละอันนี้โดนละอันนี้โดนละอันนี้ไม่โดนให้ให้ตบเลยไม่โดนให้ตบเลยครับ หนุ่มนะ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  เฮ้ยอะไรวะโดนเฉยเลยวะยิงไม่โดนเท่ากับปืนสั่นจริงๆหรือว่าเราต้องเป็นปืนกลอ๋อนี่ไง แต่ผมว่าตัวนี้เล่นสนุกมันมีระเบิด ไอ้นี่ก็สั่นเหมือนเดิมอะว่ากูต้องฝึกโอ๊ยว่ากูต้องไปฝึก recoil มาก่อนแล้วมั้งเนี่ย
โดนอีกแล้วอ่ะโอ้โห
ถ้ามึงยิงกูเก่งขนาดนี้เหรอเฮ้ยมีรถป่ะเฮ้ยมีรถทุกคนแอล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  ส่งคลิปอธิบาย ลองแบบบอกเลยได้ไหมว่ามันคือ เนี่ยเมื่อกี้ผมรู้ว่าคุณกำลังจะผิดหวังกับ skill การขับรถผมแต่อย่าเพิ่งผิดหวังครับอย่าเพิ่งผิดหวัง ไอ้ล้าวไปแล้วไอ้ล้าวไปแล้วไอ้ล้าวไปแล้ว เฮ้ยอะไรวะ อะไร ฮะ อันนี้มันก็อยู่ในสนามต่อสู้ไม่ใช่เหรอไม่ ผมรู้ว่าคุณกำลังจะผิดหวังกับ skill การขับรถผมแต่อย่าเพิ่งผิดหวังครับอย่าเพิ่งผิดหวัง อย่าบอกใครนะอย่าบอกใครนะครับรู้กันแค่นี้ เชี่ยทีมมันเหมือนมีโอ้ที่มันมี sniper ทุกคนที่มันมี sniper คอยเอาเราอยู่ได้ในเมื่ออย่างนี้ได้ผมไม่อยากจะข้อร่วมกับ sniper นะครับทุกคนแต่ในเมื่อมึงทำอย่างนี้มึงทำให้กูต้องเอาจริง ไอ้หมอนี่คนเดิมคนเดิมกูฆ่ามันไม่ได้กูไม่ยอม เฮ้ยกูหัวร้อนไปวะ <laughs> อุ้ย กูทุกคนมันมันบุกมาหาเราไม่หยุดเลยอะตอนนี้ไม่ได้การละว่าเราโดนเอาใครอะไรวะเนี่ย เอาไอ้เชี่ยกูยิงได้เลยลงลงลง มึงชักอะไรตอนนี้ ตอนนี้เราเจอคนโหดใช่ไหม นี่เปลี่ยน sniper เมื่อกี้เป็น sniper ที่อาจจะไม่ดีนะครับอันนี้แหละของจริง ไม่แอบยิงอยู่ อ๋อ ยังกูกูยังร้อนเลยกูยังร้อนเลยตอนดึกๆคนเล่นเก่งเยอะเป็นทุกเกมนี่แสดงว่าผมโดนนับว่าเป็นคนไม่เก่งใช่ไหมกูโกรธกว่าเดิมอีก โอเคไปหนึ่งชมแล้วครับทุกคนชมเลยครับชมเลยครับ อุ้ยเชี่ย ไอหมอนี่ลงมานะ เออ โอ้โห แม่งดักทุกทางไม่ไปคือตอนนี้เราดันเข้าไปไม่ได้ทุกคนเราต้องพยายามดันเข้าไปเรื่อยๆนะ ชุบกูเถอะขอร้องทุกคนทำไมมันไม่ชุบผมวะอุ้ยใจร้ายเกินอะ มันฆ่าเจ็ดสิบสามตัวเจ็ดสิบสามตัวทุกคนผมฆ่าเก้าตัวทีมแม่งฆ่าเจ็ดสิบสี่โอ้โหมึงเวอร์เกินเราจะสู้คนนี้นะคือสงคราม ไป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 มาแล้ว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 ยึดได้ยึดได้ยึด go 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 โอ้โหสีส้มนี่คือพวกมันเหรอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาละเอาละไอ้คนเต้คนเฟี้ยวคนเฟี้ยวคนเฟี้ยวแคมป์บนเขาเหรอไอ้หมอนี่แคมป์บนเขาเหรอ เอาแล้วเราก็เข้าไปอย่างนี้ไหม โอ้ทุกคนแม่งสาด skill แบบมี skill อะไรแม่งสาดหมดจริงๆอะ ต้องยิงโดนสักตัวปะ โดน ดูนี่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  อาระเบิดอ่ะ ไปไปไปทุกคนไปดูวิธีการโผล่ไป โอ้กูมาแล้วกูกระสุนหมดกูอยากชอบกูอยากชอบเออเพื่อนครับพี่ครับพี่ครับ พี่ พี่ พี่ครับผมไม่ได้ใส่อารมณ์แต่พี่ชูผมก่อน ต้องดูสักอันเหรอวะ เออ ทำไมมันยิงโดนผม อะไรระเบิดเหรอ ผมถามจริง มันคานมาตีกูดินะ อย่าให้มันยึดได้ทหารมันมีคนหมอบอยู่ข้างล่างกูไม่รู้มันอยู่ไหนแต่มันหมอบอยู่ อะไรวะเนี่ยโอ้ นี่อยู่นี่ อ้ เอาทำไมแพ้วะอ๋อยึดไม่ทันเหรอทุกคนโอ้ยึดไม่ทันโอ้โหมึงดูมันยิงดิโอ้แล้วดูชื่อคนสิชื่อคนสิแม่งเฮียมากอ๋อจำนวนคนหมดอ๋อแบบเหมือนตายตายทีละคนจนไม่มีใครอยู่ตรงฐานที่เรายึดมาได้อย่างงี้ปะมาขออีกรอบทุกคนนี่เห็นปะมันเป็นคนไทยนะคนมันเป็นเซิร์ฟไทยนะครับหนุมานเนี่ย โอ้บุกอีกละโอ้ ยเขาอยากเป็นฝ่ายป้องกันนะคุณต้องสู้เพื่อชาติชินโซซาซาเกโย ผมเป็นคนขับอ่ะวู้ฮู้นี่สินะเวลาที่ลูกผู้ชายใจร้าวจะได้ทำตาม ความฝัน ได้ทำเพื่อประเทศชาติไปเลยจุกรูไป go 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 go
ข้าคือ ชะตาที่มิอาจเลี่ยง
กูเพิ่งเริ่มเลยเอ้ยยังพี่ครับพี่ครับพี่เดี๋ยวก่อนพี่อย่าเพิ่งใส่อารมณ์พี่เดี๋ยวก่อน พี่อย่าเพิ่งใส่อารมณ์โอ้ยเฮียกูเพิ่งเริ่มกูโดนแบบบาซูก้ายัดหน้าเกือบแตก โอเคสวย หวานเจี๊ยบ <laughs> เอาเหี้ย เอาโดนไปหนึ่ง รอรอรอซ่อนเรามีเวลาอยู่ <laughs> ว้าว จะชูเพื่อนเหรอจะชูเพื่อนเหรอ <laughs> ว่า สวัสดีครับพี่
Sing, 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 sing.
<laughs> ว่าขอบคุณครับขอปืนนะครับผม โอ้เชี่ยเอาวะทุกคนหวานเจี๊ยบว่าหวานเจี๊ยบตรงนี้แม่งจุดดีจัด วันนี้ ยิงไม่โดนกูยิงไม่โดนสักนัดเลย วู้ เฮ้ยเชี่ยผมเก่งขึ้นปะผมเก่งขึ้นปะทุกคน อ้า ไม่น่าถามเลยกูไม่น่าถามเลยแม่งเลย ใครมาเนี่ยพี่ครับพี่ช่วยผมได้ไหมครับพี่แม้ว่าเราอยู่ทีมตรงข้ามกันสุดท้ายเราก็เป็น คน ตัวสวยเหมือนกันดิ อุ้ย อุ้ยมีคนชุบผมมีคนชุบผม โอเคสวย ฝากข้างหลังด้วยนะเพื่อนฉันขอล่วงหน้าไปก่อนนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยมีคนมาเต็มเลยทุกคนอ่ะเออมีคนมาเต็มกูหลบกูกิ้งหลบกูหลบ กูหลบกูหันหัวหลบมึงไม่ใช่กูโดนกูหลบกูหลบกูหลบเฮ้ย กูทำได้ผมคือคนแรก ว้าขึ้นมาเหรอ ขึ้นมาเหรอขึ้นมา แล้วอ๋อแล้วเราเข้าไม่ได้ใช่ป่ะเราต้องยืนที่เดิมให้หมดก่อนกูขึ้นมาฟรีสินะ นี่ไงเรียบร้อยอ๋อแสดงว่าเพื่อนเราบุกมาแล้วแล้วมันก็ดันเข้ามาช่วยเขาด้วย ผมไม่มีใครช่วยเลยว่าใจร้ายเกิน อ๋อนี่คือผมนี่ผมขึ้นไปไกลมากทุกคน ทีมยังไม่ไปไหนเลยกูขึ้นไปดู อ๋อนี่ขึ้นไปได้แล้วโอ้โห ผมแทนที่ผมจะเป็นคนแรกที่ขึ้นไปตอนนี้ขึ้นได้แล้ว อันนี้เป็นเทคนิคการหลบอันนี้ผมพูดเลยนะว่าหัวเนี่ยสามารถหมุนได้ ถ้ายิงโดนให้ด่าไอ้แว่นเลยครับทุกคนมันไม่มีทางยิงผมโดน เป็นไงกูบอกแล้วยิงไม่โดนไอ้เหี้ยกูขึ้นมาจริง แต่กูตายไง อุ้ยกูสั่งขึ้นมากูสั่งขึ้นมาทุกคนกูเสียดายอ่ะกูกูไม่ได้โดนยิงบนสลิงกูโดนยิงข้างบนไม่นับไอ้แว่นอะไรไม่ใช่ฮัลโหล เราไปช่วยหน่อยไอ้เพื่อนเราทำให้รู้ว่าสงครามก็มีการช่วยเหลืออยู่ขึ้นมาตกมาเราไปต่อ อ่ะ ช่วยเขาด้วยช่วยเขาคืนนะเขาอุตส่าห์ช่วยช่วยเขาคืน กูอุตส่าห์ช่วยมึงนะ ช่วยกูคืนช่วยกูคืนดิ โอ้ นี่แหละการช่วยเหลือที่เท่าเทียมกันทุกคนสุดยอด เป็นไงมาดิ มึงยิงโดนช่างจังหวะ โอ้ย เฮ้ยเราไม่เข้าฐานมันวะต้องเข้าฐานมันดิ เออ เฮ้ยชนะชนะ ผมน่าจะยิงประมาณยี่สิบตัว สิบเก้าโอ้โหเสียดายว่ะสวยอยู่สวยอยู่โอ้สวยอยู่สวยอยู่ทุกคน ขอลองอันนี้อันนี้เนี่ยคือจะเป็นลงไปแล้วก็ยึดนะครับทุกคนนะครับทรัพยากรของศัตรูให้หมดนะผมน่าสนใจเหมือนกัน ลุยเลยไปยึดของเขาเอาโหลดตอนนี้โหลดได้แล้วทุกคนเนี่ยเห็นลิงก์ดาวน์โหลดไหมทุกคนเห็นลิงก์ดาวน์โหลดปะสามารถกดโหลดได้ทันทีเลยนะผมไปเลยครับอันนี้บอกก่อนนะครับตายของหายนะ ไป Let's go เฮ้ยผมตายวะก็ตายทีอุ๊ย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  โอเคสวยอ๋อนี่มันทหารอาสานี่ อันนี้ bot หรือเปล่าทุกคนอันนี้น่าเป็น bot bot ใน map ปะ ของ Steam กับ Garena ไม่เหมือนนะทุกคนของ Garena เนี่ยมันจะมีตัวพวก skin ลับด้วยแล้วก็เป็นเซิร์ฟไทยแล้วก็มีคนดูแลแบบของไทยอ่ะทุกคนเข้าใจว่า official ไทยเลยมันจะง่ายกว่านะภารกิจเสริมหลบหนีถาวรเครื่องถอดรหัสอ๋อนี่คือภารกิจเราใช่ปะโอ้โหไปนู่นเลยว่ะเชื่อผมไม่เคยเล่นผมไม่เคยเล่นโหมดแนวนี้มาก่อนทุกคน จุดหลบหนีทางเขื่อนเปิดใช้งานนะ ไปหาของในเสื้อด้วยเหรอวะเจออะไรเอ้ยเจอเงิน อันนี้ผ่านภารกิจนี้แล้วเนาะอ๋อก็ไปอันนี้ต่อ กระสุนของโอ้โหไม่มียาสีฟันโอ้ my god ทุกคนผมมีกระสุนแค่สิบห้านัดอะ จริงๆผมน่าจะเก็บปืนไอ้นี้ไว้ก่อนนะเขาเรียกอะไรวะแบบเอาสักปืนหนึ่งไปขายก่อนอะแล้วก็เอาปืนที่แบบมีในเกมมาใช้ก่อนโอ้ shotgun ตายละกูตายเก้านัดสุดท้าย ยิงไข่ไปหนึ่งผมว่าผมต้องทิ้งปืนแล้ววะไอ้ที่ปืนนี้ก็แพงอะทำไงอะทุกคนทำไงใครเสียแนวนี้บอกผมทีผมต้องทำยังไง ดีกูเสียหมดหรอกจริงเหรอ เชี่ยชีวิตมันต้องมีการแลกเปลี่ยนการเทรดสินะ ไป วิเพื่อนเราหมอบนี่หว่า กระสุนหมดกระสุนหมดวิ่ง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 แบบพี่ตูนฮบ แกรู้จัก assassin ใจร้าวน้อยเกินไปแล้วน้อง ฉันนี่แหละ ลูกหลานตระกูลอุจิวะ ไม่เป็นไรฉันกลับมาในห้องนี้แล้วฉันจะฮิวตัวเองเพราะฉันคือคุณหมอกูไม่ได้ขู่นะอุ้ยมีกระสุนไหม โอเคสวยครับหรืออาจจะตลกแต่ไม่ตลอด เจี๊ย
เอ็นซอยครับผม
ไอ้ตัวรถ ซิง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  มันดิ มันดิ อะไรวะเนี่ย มีชื่อสุดท้าย อุ้ยนี่คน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  อ่ะ เพื่อนมันมาแก้แค้นว่ะเฮ้ยมันฆ่าเราสวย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 เฮ้ยอันนี้มีคนมาดักตีมคุณหรือเปล่าน้องมีคนมาดักตีมหรือเปล่า โอเคเริ่มภารกิจเสริม กำจัดเป้าหมาย โอเคภารกิจเสร็จโอ้โหแล้วก็ได้ของเลย ว้าว easy ว่ะทุกคน อ้าวพี่พาย นี่ไง อ้าวายฉันสิออนวอฉันสิอุ้ยถือได้ นี่นี่แล้วกูแบกกูแบกเลยครับอ้าวตายถ้ากดฆ่าตัวตายดีกว่าโดนฉันจับอย่างนั้นเหรอน่าสนใจเหมือนกันนี่คือไม่อย่างของไม่อย่างจะขายได้ราคามาก เหี้ยอะไรวะเนี่ยกูรอดมาได้ไงวะ อุ้ยขอบคุณครับอุ้ยไอ้ออยสเตอร์นี่แม่งตามช่วยเราตลอดเลยวะเปิดแผนที่เพื่อดูโจหนีนี่กูกำลังไปอยู่เนี่ยโหล ออกแล้ว เฮ้ย โอเคนี่เป็นไงระเบิดควันก่อนออกโคตรเท่เฮ้ยตัวผมแม่งดีเหมือนกันนะทุกคนระเบิดควันเป็นโคตรอันตรายอะ ว้าวเกมเปิดวันไหนหรอครับเนี่ยเกมเปิดแล้วทุกคนเวอร์ชันคอมเปิดแล้วนะแต่มือถือประมาณเดือนหน้านะครับผม เฮ้ยผมฆ่าสิบแปดตัวโคตรตึงเนี่ยครับทุกคนก็ยังไงฝากไว้ด้วยครับทุกคนสำหรับ Garena Delta Force นะครับทุกคนมีสองโหมดด้วยกันนะครับผมมี Warfare กับ Operation ผมถ้าอยากเล่นแบบยึดฐานบูล้างผลาญยิงกระจุยกระจายนะครับทุกคนก็ไป Warfare นะครับผมนะแต่ถ้าอยากจะแบบเล่นแบบ stealth ค่อยๆเล่นวางแผนเป็นทีมตายลูดของนะก็ฝาก Operation ไว้ด้วยนะครับอันนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นของ Garena นะครับทุกคนเป็นของ Garena เชื่อผมนะว่ามันมันง่ายกว่าโนสบายสบายโนแล้วเกมนี้เนี่ยไม่มี pay to win นะครับทุกคนการจ่ายตังค์ทั้งหมดจะเป็นการซื้อพวก Battle Pass ซื้อ skin ซื้อของตกแต่งนะเพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับดาวน์โหลดตอนนี้เลยนะครับผมนะเล่นบนคอมได้ก่อนนะครับมือถือยังเล่นไม่ได้มือถือเนี่ยต้องรอเดือนหน้านะไงฝากไว้ด้วยครับทุกคนสำหรับ Garena Delta Force ผมเกม เอฟ พี เอส ระดับ Triple A นะผมภาพสวยสมจริงนะครับผมฮะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมไปแล้วครับทุกคนเจอกัน